สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพจ Level5 Channel กับเกม Bleach Soul Resonance กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลักๆวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าทางเกมเนี่ยได้มีการอัปเดตกิจกรรมใหญ่เข้ามาให้เราอีกแล้วนะครับแถมมีการแจกตัวละครเพิ่มเติมด้วยภายในคลิปนี้เนาะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Bleach Soul Resonance กันด้วยนะครับผม
UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้ แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
ฝากกันไว้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับร้านเจน้ำการค้าเติมเกม Bleach Soul Resonance ถูกกว่าเติมเอง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกมากมาย สามารถทักไปได้ที่เพจเจน้ำการค้า หรือลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยละกันนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาพูดถึงก็คือของรางวัลที่ทางตัวเกมเนี่ยแจกเข้าในจดหมายนะครับผมซึ่งในรอบนี้เนี่ยก็มีของรางวัลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายไหมก็ไม่นะครับผมแต่เอาเป็นว่าของรางวัลที่แจกมาให้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสูงอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะโบนัส login เลือกตัวละครระดับ SSR ถาวรจำนวน 1 ตัวด้วยกันนะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปกดเข้าในกระเป๋านะครับแล้วก็จะดูว่ามีตัวละครอะไรให้เราเลือกบ้างเนาะถัดมาอันที่2นะครับก็จะเป็นการแจกเพชรให้กับเรา 300 เพชรตอนที่เขาเนี่ยมีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับก็อย่าลืมรับทั้งหมดนะครับผมในส่วนของตรงนี้ด้วยละกันนะครับต่อมานะครับผมแล้วก็ไอเทมที่เราเนี่ยได้ทำการรับไปตะกี้นะครับผมก็เข้ามาที่ในส่วนของกระเป๋าได้เลยนะครับตัวของตัวเลือกเนี่ยจะอยู่ในตัวของไอเทมใช้งานนะครับผมตรงนี้เลยเนาะซึ่งถ้าหากว่าเรากดใช้งานแล้วนะครับผมเราสามารถเลือกหนึ่งในตัวละครเหล่านี้ได้ทั้งหมด 1 ตัวด้วยกันนะครับก็จะเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้ถาวรนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเบียคุยะตัวของโยรุอิจิโตเซนตัวของอุราฮาระอิคาคุแล้วก็ตัวของโคมามุระนั่นเองนะครับทั้ง 6 ตัวละครนี้ ถ้าถามว่าตัวละครในนี้ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับควรจะเลือกตัวอะไรดีนะครับผมหลักๆเลยถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมโดยเฉพาะไอ้เจ้านี่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีตัว damage ทดแทนในทีมนี้ เลยนะครับแต่ถ้าถามว่าเราเนี่ยไม่มีตัวละครที่เป็นตัว damage สายทะลวงในทีมเนี่ยก็ยังคงเล่นได้ไหมจริงๆแล้วในตัวของกิจกรรมอื่นๆนะครับผมเราสามารถเอาทีมสายวิญญาณเอาทีมสายฟาดฟันหรือว่าเอาทีมสายทะลวงที่เก่งมากๆในตอนนี้ที่มีตัว damage แบกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวถ้าถามว่าถ้าจะให้ผมแนะนำเพื่อนๆเนี่ยเลือกตัวละครตัวไหนผมก็คงจะต้องเชียร์ไปที่อุราฮาระคิสึเกะนะครับทั้งคนที่มีตัวของอุราฮาระแล้วหรือคนที่ยังไม่มีเองก็ตามนะครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้พอเราได้มาแล้วเนี่ยมันจะมี Impact สำหรับทีมฟาดฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆตั้งแต่ตัวของคนที่ยังไม่มีนะครับผมเราก็สามารถเอาตัวละครตัวนี้ไป buff boost พลังโจมตีตัวของ cri damage ให้กับตัวละครในทีมฟาดฟันหรือว่าทีมอื่นๆได้แต่ถ้าหากว่าเป็นทีมฟาดฟันที่เรามีตัวละครตัวนี้อยู่แล้วนะครับเวลาที่เราปลด C เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้มันสามารถ boost ทีมสายฟาดฟันได้เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมนะครับผมสมมุติว่าตอนนี้ผมเพิ่งได้ซ้ำมาแค่ตัวแรกนะครับพอปลดล็อก
何か私にお手伝いできることは？
C1 ไปมันจะทำให้ตัวของวิเคราะห์อนุวิญญาณเนี่ยจะเพิ่ม damage สายฟาดฟันเพิ่มเติมอีก 10% นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ Impact ตัวของสายฟาดฟันเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแรงขึ้นมากเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกก็คือตัวของการเลือกตัวละครนั่นเองนะครับถัดมานะครับผมพูดถึงในเรื่องของ
私にできることは全てお手伝いするつもりっす。
gacha กันหน่อยละกันนะครับเพราะว่า gacha เนี่ยก็มี rerun เข้ามาแล้วด้วยเช่นกันนะครับหลายๆคนก็ยังตัดสินใจไม่ถูกอยู่ว่าจะเลือกตัวละครอะไรดีนะครับโดยใน gacha rerun ในรอบนี้นะครับผมจะมีตัวละครให้เราเนี่ยกลับมาเปิดทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกันนะครับผมก็จะมีตั้งแต่อิจิโกะอิซึกายะโทชิโร่ไอเซนโซซุเกะแล้วก็อิชิมารุงินนะครับก็ต้องบอกตามตรงก่อนละกันนะครับผมว่าสำหรับตัวละครที่มีทั้งหมด 4 ตัวนี้เราจะเปิดตัวละครตัวไหนดีนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายส่วนตัวเนี่ยผมจะมีเชียร์ตัวละครให้เราเปิดอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับผมหนึ่งเลยก็จะเป็นตัวของไอเซนโซซุเกะนะครับตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวละครสายยุทธศาสตร์ที่สามารถนำไปเล่นได้กับทุกๆทีมแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถแบก damage ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับแล้วก็ยังโดดเด่นในตัวของทีมสายวิญญาณเช่นกันนะครับผมถ้าหากว่าใครยังไม่มีตัวสนามรบดีๆสักตัวหนึ่งก็สามารถเลือกตัวนี้ได้นะครับแต่แน่นอนว่าเดี๋ยวก็จะมีตัวละครนะครับผมที่จะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวของเนลนะครับที่มีความสามารถที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่จะใช้ทดแทนกันได้ไหมนั้นนะครับผมก็ต้องดูกันอีกทีเนาะตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวของอิชิมารุงินนะครับผมเป็นหนึ่งในตัวละครสายจู่โจมที่ผมมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ต่อให้เป็น C0 นะก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะมาตัวเดียวนะครับผมก็สามารถแบกทีมสายทะลวงได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมถัดมาอีก 2 ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิซึกายะโทชิโร่หรือว่าตัวของคุโรซากิอิจิโกะเองก็ตามส่วนตัวผมมองว่าทั้ง 2 ตัวละครตัวนี้นะปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นแล้วนะครับผมคือถ้าหากว่าใครเนี่ยไม่ได้อวยจริงๆ 2 ตัวนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดเลยอย่างเช่นตัวของอิจิโกะนะครับผมณตอนนี้เนี่ยก็ยังมีตัวละครที่ดีกว่าที่อยู่ในตู้ตัวละครณตอนนี้นะครับผมนั่นก็คือ ตัวนี้นะครับผมซาราคิเคปจินะครับถ้าหากว่าจะเปิดแล้วก็มาเปรียบเทียบในเรื่องของความสามารถในการเล่นเนี่ยผมเชียร์ตัวของซาราคิจะค่อนข้างเก่งกว่าในระดับที่ C เท่ากันก็คือ C0 vs C0 เนาะยังไงซาราคิก็จะเก่งกว่านะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับผมอย่างตัวของอิซึกายะโทชิโร่นะครับผมเป็นอีกหนึ่งในตัวละครเหมือนกันที่จะเป็นตัวละครสายจู่โจมเหมือนกันแต่ก็แน่นอนว่าส่วนตัวผมมี C2 อยู่นะแต่ว่าผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีถ้าหากว่าจะให้เพื่อนๆเปิดนะครับผมเอาตัวไอเซนที่เป็นสนามรบตัวเดียวเล่นคู่กับ support 2ตัวอย่างตัวของโมโมะหรือว่าตัวของอุราฮาระเนี่ยมันเป็น damage หลักคนเดียวเนี่ยยังค่อนข้างเก่งกว่าตัวของฮิซึกายะค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวละครสายจู่โจมอย่างฮิซึกายะณปัจจุบันเนี่ยส่วนตัวก็มองว่าไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะเปิด2ตัวละครนี้ผมแนะนำว่าแนะนำแค่ไอเซนกับงินนะครับส่วนถ้าถามว่าเราเนี่ยจะข้ามขีดจำกัดไหมหรือว่าจะเปิดตัวซ้ำไหมนะครับผมตัวของงินนะครับผมก็เปิดสัก C2 ก็ได้นะครับผมตัวของไอเซนก็เช่นกันนะครับผมจะเปิดสัก C2 หรือ C4 ก็ได้เนาะก็ไม่ต้องขึ้นถึง C6 หรอกเพราะว่าจากใจคนที่มี C6 จริงๆเนี่ย C4 นะครับผมก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ค่อยเก็บเพชรหรือว่าตั๋วกาชาที่เหลือเนี่ยไปเปิดตัวละครตัวใหม่หรือตัวอื่นนะครับผมที่ยังไม่ขึ้น C2 เนี่ยจะค่อนข้างที่จะมี Impact ในการเล่นต่อทีมมากกว่าเนาะหลักๆนะครับผมทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตู้ rerun นะครับผมถัดมานะครับนอกจากนี้เองเนี่ยทางตัวเกมก็ได้มีการอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมก็อาจจะยังเพิ่มมาไม่มากสักเท่าไหร่ตรงส่วนแรกก็จะเป็นกิจกรรม login 7 วันนะครับที่จะมีแจกตั๋วกาชาทุกชนิดเลยนะครับผมอย่างละ 5 ใบไม่ว่าจะเป็น limited นะครับทั้งตัวของเปิดตัวละครแล้วก็เปิดการ์ดประจำตัวเนาะ5ใบนะครับตัวแบบธรรมดานะครับอีกอย่างละ 5 ใบ แล้วก็ตัวของไอเทมแก่นตราประทับที่จะเอาไปอัพตราประทับ 6 ดาวเพิ่มเติมด้วย ตรงนี้ก็ถือว่า login นะครับผมรับของรางวัลฟรีๆไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมถัดมาอีเวนท์ที่2นะครับก็จะเป็นอีเวนต์สมรภูมิ UA Commando นะครับผมจะมีระยะเวลาในการเล่นทั้งหมด 12 วันนะครับกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่เข้าไปท้าทายนะครับเก็บคะแนนถึงระดับที่กำหนดนะครับผมก็จะได้เพชรมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะเพชรรวมนะครับจากกิจกรรมนี้จะอยู่ที่ 800 เพชรนะครับผมส่วนในตอนนี้เนี่ยก็จะมี leaderboard ในการทำคะแนนเพิ่มเติมด้วยนะครับผมถ้าหากว่าใครคะแนนยิ่งสูง ก็จะได้ของรางวัลตอนจบกิจกรรมนะครับผมก็หลักๆก็ไม่ได้มีอะไรหรอกนะครับผมก็แค่เป็นส่วนของกิจกรรมที่เก็บพวกฉายาหรืออะไรพวกนี้นั่นแหละนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะเก่งเทพเมพซ่าก็ไปทำตัวของอันดับกันได้นะครับผมซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีของรางวัลเพิ่มเติมจากความสำเร็จเพิ่มเติมอีกนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยก็จะมีเพชรที่เราจะได้รับอยู่ที่ 800 เพชรนั่นเองนะครับผมส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะครับจะอยู่ตรงด้านล่างสุดเลยของอัปเดตวันที่ 13 ในรอบนี้เนาะก็จะเป็นผู้เล่นหวนคืนนะครับผมสู่เซเรเทนะครับกิจกรรมนี้นะครับผมอาจจะง่ายแต่ก็ทำไม่ง่ายเนาะหลักๆเลยนะครับเราจะต้องใช้ตัวของรหัสตรงนี้แหละ ไปทำการชวนเพื่อนนะครับผมที่เลิกเล่นไปแล้วนะครับให้กลับเข้ามาเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้นะเราจะแชร์ไปยังตรงไหนก็แล้วแต่นะครับจะแชร์ไปยัง Facebook แชร์ไปยัง LINE หรือแชร์ไปยังนู่นนี่นั่นนะครับผมเพื่อที่จะรับของรางวัลตามนี้นะครับแชร์กิจกรรมครั้งแรกนะครับผมก็ได้รับตัวของเพชรทั้งหมด50เพชรแล้วนะครับหากเชิญเพื่อนมาเล่นเกมนี้นะครับผมได้จนถึงจำนวนที่จำกัดเนี่ยก็จะได้รับเพชรเพิ่มเติมอีกนะครับผมสำหรับตรงนี้นะอ่ะเชิญ1คน80เชิญ2คนนะครับผมเชิญ3คนแล้วก็เชิญ4คนในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมนอกจากนี้เองนะครับสำหรับตัวของกิจกรรมนี้นอกจากการมีการเชิญผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วเนี่ยก็ยังมีการเชิญผู้เล่นเก่าที่เคยเลิกไปแล้วกลับมาเล่นด้วยเช่นกันนะครับก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมอีกส่วนในเรื่องของผู้เล่นเก่าเนี่ยก็มี4คนด้วยกันนะครับผมถ้าหากว่าใช้พลังงานวิญญาณในการฟาร์มถึงระดับที่กำหนดก็จะได้เพชรมาเพิ่มเติมด้วยนะครับผมสับหลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะผมในเรื่องของเกม Bleach Soul Resonance นั่นเองนะครับอีเวนท์ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะสับตัวของการอัปเดตในตัวของกิจกรรมวันที่13นะครับโดยกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับผมที่จะมาเพิ่มหลังจากตรงนี้เพิ่มเติมเนี่ยมันจะเป็นตัวของกิจกรรมของวันที่20นะครับผมแล้วก็27เนาะ20เนี่ยอาจจะมาไม่เยอะแต่ว่า27เนี่ยก็คือจะมาเยอะแน่นอนนะครับผมสำหรับกิจกรรมรอบนี้เนาะหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมอ่ะเพื่อนๆทุกคนนะครับอ๋อลืมพูดในส่วนสุดท้ายนะครับนอกจากนี้เองนะครับกิจกรรมซิมโฟนีแห่งจิตวิญญาณรบอันนี้เนี่ยที่เราเนี่ยทำกันอยู่ตอนนี้นะปัจจุบันนะครับผมทางตัวของบอสนะครับต่อสู้จนหนำใจตรงนี้เนี่ยเปิดให้เราเล่นแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับลงไปเล่นในส่วนของกิจกรรมนี้กันด้วยละกันนะครับถ้าถามว่าตัวของประตูบอสตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราเพิ่มเติมบ้างนะครับโดยหลักๆเลยก็คือผ่านด่านนะครับผมเลือกตราประทับที่ต้องการนะครับในส่วนนั้นๆนะครับผมนอกจากนี้เองนะครับสมมุติว่าผมต้องการอันตรงกลางที่เป็นของอิชิมารุงินละกันนะครับกำหนดคุณสมบัติที่เราต้องการเพิ่มเติมได้เลยนะครับอย่างเช่นนะครับผมช่องแรกผมต้องการตัวของโบนัสสายทะลวงนะฮะช่องที่2ผมต้องการตัวของอัตรา critical ช่องที่3ผมต้องการในตัวของเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีอะไรตรงนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะออกในส่วนของโบนัสคุณสมบัติหลักตรงนี้เนี่ยก็จะออกให้เราแบบว่า 100% เลยตามที่เราเลือกเนาะมันจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่แน่นอนว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถได้ตราประทับที่ค่อนข้างที่จะตรงสายแบบเป๊ะๆๆนะครับผมส่วนในเรื่องของออฟรองเนี่ยก็ต้องมาคัดเพิ่มเติมกันอีกทีนึงละกันนะครับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะทำให้ตัวละครของเราที่เราเล่นอยู่ณปัจจุบันจะค่อนข้างเติบโตขึ้นมากส่วนที่เหลือว่าออฟรองเนี่ยจะตรงหรือไม่ตรงนะครับผมก็ต้องไปลุ้นกับดวงอีกทีหนึ่งนะครับลุ้นทั้งตอนที่ drop ลงมานะครับแล้วก็ลุ้นทั้งตอนที่ตีบวกเพิ่มเติมด้วยเนาะแต่ตรงนี้เนี่ยก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถหาออฟที่ใส่ให้กับตัวละครเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้เนาะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของเกม Bleach Soul Resonance กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน